นี่นะคะ เราไปแลกเหรียญมาแล้ว เราจะไปเล่น
มีเด็กเหรอ
คิดขับของโรงแรมนะจ๊ะ เอ้า เด็กคือเล่นเต็ม เด็กวัยกี่ขวบคะ
สองที่สอง เล่นเป็นเปล่าเล่นเป็นเปล่ามาสองทีม
อ่ะ นี่ค่ะเหรียญ
คนละ ใครจะสีอะไร อ่ะจับคู่จับคู่
อ่าโอลาน้อยออกอ่ะ
อ่าคู่ โอ้ย
อ้าวพี่โป้
ทำไมอ่ะ คู่กับหนูไม่ได้เหรอ
ตัวเต็งนะตัวเต็ง
ตัวเต็ง
ตัวเต็งเหรอ
จะเต็งเลยเกรงเลย
หนูก็ตัวเต็งนะ
มันเป็นอย่างนี้แน่ก็เสียงมา สองสองศูนย์หนึ่ง
อ่าสองศูนย์
จะหมดเวลาแล้วไอ้
เหลือสามสิบวิเหลือสามสิบวิ
เออเพลงซูมเวลาด้วย จะหมดเวลาแล้วพี่โป้จะหมดเวลาแล้วเร็วๆไอ้โกงดึงเวลา
โอ๊ย ทำไมผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ ทำไม เด็ก เด็ก เด็กแก๊งนี้แม่งเล่นน่ากลัวว่ะ โอ๊ย โอ๊ยโดนหนูด้วยอ่ะ
ลายกรรมการด้วยล่ะ
อุ้ยทำลายกรรมการ
อย่าแรงเกิน
เฮ้ยเด็กเล่นพี่เกมเด็กเล่น
กลัวไม่พุ่งเกินมันเบาๆมันก็ไปแล้วเออไปชนะว่า
นะเฮ้ ยสองศูนย์ เฮ้ยดู ดูนิ่งๆเนาะดูนิ่งๆเนาะโอ้ยเก่งมากเลย
ขับรถซิ่งเหรอคะ <laughs> อันนี้กี่ขวบคะ
แปด
แปดขวบค่ะ
หนึ่งศูนย์
ห้าสองสามศูนย์หนึ่งห้าสอง
เฮิบ
เฮ้ยได้
เฮิบ
เก่ง
เฮิบเฮิบ
ไม่ขอ
อะไร
เสือคออ่ะ
ขอทำไมอ่ะ ไปยังไงนะ
ต้องเสือคอ
สลับเหรอ
ใช่เหมือนแบตอะแหละซ้ายขวาซ้ายขวานักปิงปองไง
เอาใหม่ตะกี้หนึ่งศูนย์
อ่ะ อ่ะหนึ่งศูนย์
ไม่เอาดิ ไม่มีโกง
เออ
ตะกี้มันเขียนมุมนั้นแต่พี่ได้นะ
เออ
อ้าวรู้รู้รู้นี่เนี่ยขี้โกงตลอด
ขี้โกงอ่ะ
อ้าวศูนย์ศูนย์สู้
สู้
เฮ้ย ตัวเองจะสับ
เกมสำหรับเด็กวัยสี่สิบขวบ
สี่สิบขวบนะครับ
ผู้ใหญ่เอาก่อน
อ่าพี่ก่อนนะ
คนแก่
ผู้ใหญ่คนแก่เอาก่อนเลยค่ะ
พี่ก่อนใช่ไหม
นี่ค่ะ เกมสำหรับเด็กวัยสี่สิบขวบ
เสร็จแล้วเออ
โอ้โหรีบบอกบนซ้ายนะเลย
เดี๋ยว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 
เออ
ย้อนกลับไปไม่ได้
ไอ้ไว้ ไม่นำนะไว้มันเขย่าอ่ะ
โลตาต่อไปคือหนูแล้ว
เอาเปิด
เดี๋ยวเรารอดิ
เฮ้ยเฮ้ยรอดว่ะเฟิร์นอ้าวเอ้ย เฮ้ยรอดจริงเหรอจริงอ่ะ เฮ้ยเฟิร์นอย่าซี เฟิร์น
อ่ากดดันคนอื่นอีกแล้วไปเลยโต
คิดนี่สุคิดสุคิดนี่
โต โต สุกิตสุกิต
สวัสดีครับคุณประสบการณ์
ไม่มีปัญหา
เฮ้ย รอดไหม
อ๋อนี่ทำเป็นรูบิกเหรอ
โอ้ย
ใช่เป็นลูบิก
แน่นใช่ไหม
เล่นเป็นไหมพวกเนี้ยเฮ้ย
แน่นอ่ะ
เฮ้ย
มันแน่นอ่ะ
ถ้าออกก็นั่นก็พังพี่บอกแล้วให้หนึ่งชัวร์ถ้านี้รอดถ้าหนึ่งออกได้ก็เฟิร์นแล้วล่ะ
ไม่ได้หรอกพี่อันนั้นน่ะ
อุ้ย
พังแน่
จริงเหรอ
เนี่ย
อ๋อไม่เห็น
เออ
แน่นใช่ไหมที่หมา
ดึงเลยไม่
หนึบเลยอะ
ไม่ออกเพราะมันค้ำอยู่ฝั่งนี้มันดูโมเมนตัมดิดูทางลมดิพี่
เออ เออได้
ไม่ดูวะ
ดูทางลมเฉย
มันหนีบ
พี่ไม่ดูวะ
เออโมเมนตัมได้ตูมแน่
ดูดิแล้วที่จุดที่เท่าไหร่ตรงนั้นน่ะ
หูแน่นใช่ไหมนี่แน่นกว่าเดิมอีกอะ
ไม่
ห้ามใส่คืนไป
ห้ามใส่คืนนะ
ห้ามใส่คืน
มายาวออกทางนี
เออออก
้
เออ
ไม่ได้
ฮึบ
ดึงเลย
ฮึบ
ปึ๊ด
ฮึบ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 
ดึงเร็วๆก็เหมือนเขาดึงกระดาษออกจากของอ่ะแล้วของไม่ล้มอ่ะ
นี่ไม่ใช่กระดาษ
นั่นแหละดึงเลย
เฮ้ยข้างๆนี่เอ็นไปเรื่อยไปเรื่อยเลย
เอ้ยไม่เลยไม่เลย
มันไม่ออกอ่ะ
ออกดึงเลย
ยังเถอะล้มเถอะโอ้ยมีหมุนมีหมุน
เออ เออ
มีหมุนมีหมุน
เร็วเลยมือเดียว
ล้มเถอะล้มเถอะเอามือเอามือเดียว
มือเดียวมือเดียว
ไม่นี่ไง
เฮ้ยมีหมุนมีหมุน
เออเออ
เออ
อะไรได้เฮ้ย
เออหมุนหมุน
โอ้ยยังยังไม่พ้นเลยอ่ะ
เฮ้ย
ยังไม่พ้นตรงกลางเลย
เอ๊ะ
เฮ้ยโอ้หมุนมาเลย
มันยุ่ง
หมุนมาเลยจะหมุนไปไหนเนี่ยมิสแกนเหรอหมุนไปไหน
มิสเดียน
พ้นละได้ละ
เฮ้ยได้ป่ะ
เอ้ย
เฮ้ย
หนูอีกแล้วเหรอ
อืม
เออเอาบนก็ได้
ง่ายไปนะ
เอาด้วยข้างบนนะ
เวนนั้นแน่นไปไหม
เฮ้ยได้ว่ะเฟิร์นได้เฟิร์นได้เฟิร์นได้ถ้าดึงดีๆเฟิร์นได้เฮ้ยเฟิร์นได้แล้วกูสวยสิทีนี้
จริงเหรอ
เดี๋ยวเฟิร์นมันเอาออกได้อ่ะ
ก่อนเลย เฮ้ยเฟิร์นออกได้เว้ย
อย่าหายใจ
เฮ้ย
เฮ้ย ร้านสวยมาก และเหมาะกับเรามาก ถ้าหนูไปถ่ายกับเซิร์ฟอะชุดเนี้ย มันไม่ได้ไหมล่ะ
ได้อยู่นะ
ได้อยู่เท่ากับ
ก็เสือเล่นเซิร์ฟเหรอ
สวัสดีครับการันคาเฟ่ ไอติม ติมอะไรไม่รู้อันนี้อะไรอ่ะ
ไม่
เฟิร์น
ตอนเย็นนะ
ชาพีช
เฟิร์นเย็นนี้
ตอนเย็น
ชาพี
เลย
เดี๋ยว
มาเที่ยววันเดียวหมวกครับเฉย
ทำไม
ทำไมอ่ะ
อ้วนขึ้นเหรอ
มันก็ได้ได้
อ้วนอ้วน
อ้วนขึ้นหัวเหรอ
เส้นเลือดพองเหรอเห็นปะ
อ้วนขึ้นหัวกินเยอะไงหมวกครับ
หมวกครับหมวกครับหมวกครับ
หัวบวมขึ้นแล้วเหรอ
อ้วนขึ้น
เยลลี่มันกระจายไปหม
กินเยลลี่เมื่อคืนเปล่า
แม่อ้วนอะไรวะหัว
กินเยอะนี่คนอื่นเขาวัดรอบเอวผมต้องวัดรอบหัวผมนะไปใส่หมวกไม่ได้
ขอแรปหน่อยค่ะขอท่อนแรปหน่อยค่ะ
ฟังแต่หมอลำ
เล่นน้ำเหรอ ไปเล่นแม่พวก
เล่นสระเด็กดีกว่า
<laughs> ไปไปเล่นไปเล่นสไลเดอร์ดีกว่าไป
สไลเดอร์อะ
โอ้ยเราชุดกูโก้ พี่มันเร็วมาก เกิดขึ้นเร็วมากโอ้ อย่าพากันเล่นนะอันนี้มันของเด็กจริงไหมคะพี่ เด็กๆไม่ควรไม่ควรไปเราจะไปอีกรอบนี่มันเหมือนดูต่ำๆนะแต่มันเร็วมากไป จมน้ำแล้วหนึ่งคือจะบอกว่ามันไม่ควรสร้างมาเพื่อเด็ก
เจ็บสะโพกแต่ไม่เป็นแผล โอเคถ้าเป็นแผลพี่มียาอยู่โอ๊ย
พูดค่ะเปลี่ยนชุดมาแล้วนะ ฮะ
อะไรเนี่ย
โอ้
มาเถอะมาเถอะ
กินดีกว่าไม่ใช่เจ็บนะ
มาเถอะ
ใช้ทอดอะไรไม่เล่นละ
ไก่ทอดหิวละหิวละหาเรื่องกินสนุกหาเรื่องกินมาได้จะได้เจ็บ
จริงๆไม่เจ็บหรอกหิว
ใช่ หิว กินปุ๊บหายปั๊บ
เอา
อ๋อเหรอ
สับปะรดอ่ะ
อ๋อแต่ว่าเขา
ใช่แล้วล่ะแต่เป็นม็อกเทลใช่ไหม
ว้าว
ไผ่สีเล่นน้ำกันเล่นไปเพราะว่า
เดี๋ยว
เนี่ย
เข้าหิวเข้ากินได้พี่ลองชิมดิ
รางวัล
ไม่ต้องไม่ต้องมาทำเป็นไม่ต้องไม่เป็นไรเอาไว้ทานเถอะ
ไม่ลองพี่หลอด
มันไม่มีใครกินพี่โป้
ไม่มันไม่มีใครกินสองแก้วอะ
อ้าวเหรอ เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวเล่นน้ำเสร็จก่อนอ้าว เฮ้ยดีดีดีโรงแรมโอเคเลย
และตอนนี้เราอยู่ที่ร้านเพื่อนพี่ปอก
อยู่ผมว่าทำไมไม่จองมาริออต
อ๋อ
ไม่ใช่ชื่อร้านนะคะแต่
น้อง
ใหม่มากเพิ่งเปิดปีเนี่ย
เป็นร้านของเพื่อนพี่ปอก
เหรอครับน้อง
เบียร์อะไรครับ
น้องจองมา
ผู้ร่วมทริปของเรานั่นเอง
ไม่เปิดเปิดปลายปีที่แล้ว
พี่เอาเบียร์อะไร
เบียร์อะไรครับ
ชื่อร้าน
โฮมฮัก
โฮมฮัก
อืม เหมือนทางเหนือ
อร่อยเลย
ใช่ก็น้ำจิ้มสิเออเองกินไงพี่ไม่กินอยู่แล้ว
เวลิจูด แบบนี้นะคะ
แหมก่อนลงน้ำก็กิน
ไปกินสตออีกแล้ว
โจ้หมูเยอะมากอ๋อ
โอ้ โหผัดสตอ
ห้ามกินไม่หมดห้ามกลับ
ไม่นะ
จิ้มทีเดียว
มีมีบางทีแบบเขาแต่ช่วงนี้เรือมันออกไม่ได้เขาก็จะไม่มีปลาตกถ้าเขาออกเรือได้ก็จะมีปลา
เอาเหรอ
ตกมาเขาจะมาขายมันราคาก็ไม่แพงมันจะสด
อ๋อเหรอ
อร่อยมาก
ไปฮะ
ต้องมาร้านนี้นะคะเป็นร้านเล็กๆที่อร่อยมากพิกัดเด็ด
อืมกับข้างหลังนี่ไปครัว
พังงาต้องมาชื่อร้านโฮมฮัก
โฮมฮัก
อันนี้กุ้งอบวุ้นเส้น
เออความปู
ทุกทีเลย
ตัวใหญ่เนาะผู้หญิงเหรอ
ว่ามีปัญญาเธอบีให้ได้ความปู
ผู้หญิงกับผู้ชาย เอาในนี้
อันนี้ก่อน ใครมาเขาละต้องมา
เป็นร้านอาหารด้วยเหรอ
ไม่แต่ก่อนทำแต่ว่าตอนนี้ไม่ไม่ได้ไม่ไม่ค่อย
อ๋อไม่ได้ทำแล้วเหรอ
อ้าว
เอาไว้นี่แต่ก็ทำกินกันก็ทำแบบนี้แหละประมาณนี้แหละ
อ๋อเออ ชื่ออะไรนะโอบอะ
กินไม่ครบทุกอย่างนะ
ตัวแก้ววางที่ฝากแก้ววางไว้ก่อนมือมึงนะ
นี่วางวางตรงนี้ก็
เออวางไว้ก่อนจะได้ไม่ฝากเองวะ
แล้วแม่อยู่ในนี้อยู่กรุงเทพไม่อยู่
โหกันเชียง
อยู่นี่
เลี้ยงหลาน
เออเป็นหนัง
อืม
พาเพราะว่าตอนแรกมันไม่มีหอยมันไม่มีปู
ใช่ประมาณนั้นแหละประมาณนั้นแต่เล่นดีดีไม่ส่งมาให้เลย
แต่ก็โอเค
อ๋อมันไม่ทั่วใช่ไหม
แซ่บ
คุณนายแล้วอีกตัวหนึ่งคืออะไรไม่ได้ไม่ได้มาเลย
ปลาหมึก
ก็กลับมาใกล้เคียงใกล้เคียง
ดีขึ้นแล้ว อ๋อก็เคียงแล้วเหรอ
ก็ก็มีเรื่อยๆลูกค้ากลับมาใช่
ลูกค้าแขกมาเยอะแล้วดี
น้ำหูน้ำตาไหลอ่ะ
เอารถไปนั่นอันนี้
ถึงแล้วเหรอ
ปลาตก ปูปลาตก
โกรธใครอ่ะไม่พูดไม่จากับใครเลยอ่ะ
เออ เอาเลยเอาเลยคุยก่อนเลย มันไม่รีบเดี๋ยว
คุยน้อย
เกมกันไอ้ที่เป็นโต๊ะเนี่ย ก็มานั่งเต้นกันลุกน้ำ หากิจกรรมเล่น ก็ดีไม่ได้ก็ไม่ได้ไปไหนก็อยู่ที่โรงแรม
อืม วันนี้แล้ว อ๋อ
กินข้าว
ไป
เต้น
อย่างนั้นแหละ
เออว่ายน้ำ
ก็เน้นอยู่ในโรงแรม
ดี